เมื่อคุณตกเป็นจำเลยหรือได้รับหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องแล้ว เอกสารทั้งสำนวนที่ส่งมาจะดูยังไงนะครับ ผมมีวิธีดู ว่าคุณถูกฟ้องในข้อหาอะไรโดยที่คุณไม่ต้องไปดูทั้งสำนวนเลยนะครับ คือคุณเปิดสำนวนมาปุ๊บ ใช่ไหมครับ ให้ดูที่ในส่วนที่เขียนตรงหัวมุมซ้ายนะครับว่าคำฟ้อง พอดูคำดูเฉพาะส่วนคำฟ้องนะครับ จะได้รู้ว่าคุณถูกกล่าวหาข้อหาอะไรหรือ ผิดสัญญาอะไรนะครับ เราก็มาดูตัววันที่ วันที่ฟ้อง มันจะอยู่ชื่อศาลนะครับ จะอยู่ในส่วนวันที่ฟ้องมันจะอยู่หัวมุม หัวมุมขวานะครับ ให้ดูดูว่าของคุณคดีของคุณถูกฟ้องที่ศาลไหน แล้วก็ไปศาลตามนัดที่ หมายเรียกที่ปิดอยู่หน้าสำนวนนะครับ ดูอ่านดูว่าศาลนัดวันไหนต้องไปตามหมายเรียก และสำเนาคำฟ้องที่ศาลได้ส่งไปให้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นคดีแพ่ง ในกรณีที่ผิดสัญญาใช้เงินหรือละเมิด ให้ดูที่คำขอท้ายฟ้องนะครับว่า จะให้เราชดใช้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อ่านเนื้อหาคำฟ้องให้ละเอียด อ่านเฉพาะส่วนคำฟ้องนะครับ และเมื่อได้รับหมายเรียกสำเนาคำฟ้องต้องมีทนาย รีบติดต่อหาทนายเพื่อที่จะดำเนินการเพื่อที่จะต่อสู้คดีนะครับ ตั้งแต่ได้รับหมายแล้ว รีบหาทนายทันทีเลยนะครับ ว่าจะวางแนวทางต่อสู้ยังไง หรือว่าจะยอมรับสภาพหนี้ยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามความสาระความรู้ดีๆจากรู้รอบตอบโจทย์กฎหมายและก็รอเมทเทอร์ด้วยนะครับสำหรับมีคลิปนี้คลิปต่อไปจะทำเรื่องอะไรก็ฝากติดตามติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ